ค่ะ ก็วันนี้จะมา แนะนำนะคะว่าตลาดหมีกับตลาดกระทิงคืออะไรนะคะ ตลาดหมีก็คือ bear market ก็คือเป็นตลาดขาลงสำหรับคนที่ติดตามเพจนะคะ แล้วก็ติดตามเอิ้นมาเอิ้นก็จะให้ความหมายอยู่ว่า ความหมายแต่ละตัวมันคืออะไรนะคะ ส่วนตลาด กระทิงคือ bull market นะคะ ก็คือตลาดขาขึ้นนั่นเอง แล้วตอนนี้ เอิ้นก็ได้ยินหลายๆคนนะคะ เหมือนเป็นการถกเถียงกันเนาะว่าเราอยู่ในตลาดหมีหรือเราอยู่ในตลาดกระทิงนะคะ ฉะนั้นวันนี้เอิ้นจะใช้หลักการทางคณิตศาสตร์แล้วก็กราฟนิดหน่อยนะคะ เหมือนสถิติย้อนหลังนั่นแหละ ที่จะโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าตั้งแต่ปี 2017 จนถึงตอนนี้ค่ะ อะไรเป็นตัวบอกว่ามันอยู่ในตลาดกระทิงและก็ตลาดหมีนะคะ ปกติแล้วนะคะ เอิ้นจะใช้ Trading View ในการดูกราฟนะคะ ในการตีเส้น แล้วก็ ใช้ Binance สำหรับการเทรดนะคะ หรือก็ ในไทยก็จะใช้ Zipmex นะคะ แต่ว่าในไทยก็จะมีตลาดก็คือ Bitkub ด้วยนะคะ ในการที่จะเทรดได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องนั้นก่อนนะคะ เราจะมาดูกันว่า ในตลาดของ Bitcoin นะคะ คือ หน้า Binance หน้าตามันจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะมี time frame ใช่ไหมคะ 15 นาที 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 1 วัน เรามาทำความตกลงกันก่อนว่า เวลาเราจะดูภาพรวมของตลาดระยะยาวนะคะ ฉะนั้นเราจะเลือกใช้ 1 วันหรือไม่ก็ 1 สัปดาห์นะคะ ในการดู แต่ว่าเอิ้นก็จะชอบดู 1 วันนะคะ time frame แล้วก็จะดูย้อนหลังตั้งแต่ปัจจุบันจนถึง 2017 นะคะ ความจริงเดี๋ยวในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวจะทำกราฟตั้งแต่ปี 2013 มาให้ดูนะคะ มี 2 เรื่องนะคะที่เราจะตกลงกันก่อน ก็คือ สองความหมายดีกว่า สองความหมาย สองคำศัพท์ก็คือ 1 คือ death cross นะคะ death cross คืออะไร death cross จะเป็นตัวบอกกันว่าตลาดมันจะ เข้าสู่ขาลงนะคะ death cross ถ้าเราเจอจุด death cross จุด death cross จุดที่ 1 นะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากเส้น EMA ตัดลงนะคะอ่ะ EMA คืออะไรไปดูความหมายจากโพสต์ที่แล้วนะคะ EMA 200 นะคะ ค่าเฉลี่ย 200 วัน กับค่าเฉลี่ย 50 บางคนเขาก็เลือกค่าเฉลี่ย 100 นะคะ แต่เอิญเลือก 50 EMA 200 คือเส้นสีนี้ สีออกฟ้าๆเขียวๆนะคะ แล้วก็ EMA 50 เส้นออกสีเลือดหมู อือฮึ ถ้าเกิดในทางทฤษฎีนะคะ จะเกิด death cross ก็ต่อเมื่อเส้น EMA 200 วิ่งขึ้นไป ตัดกับเส้น EMA 50 นะจุดจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอ้นจะตีเส้นให้ดูว่า ถ้าเกิดการคาดการณ์ไม่ผิด สถิติไม่ผิด กราฟไม่ผิดนะคะ เราจะเกิด death cross เมื่อไหร่นะคะ ทุกคนมาดูเอิ้นตีไว้ให้แล้ว นี่ เราจะเกิด death cross เมื่อกี้เรายังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จาก original เรา trading view เราจะเกิด death cross ประมาณช่วงวันที่ 10 ประมาณ 18 19 เนี่ยค่ะ 18 19 ถ้าไม่เนี่ย 17 18 19 เนี่ยค่ะ มิถุนาเดือนนี้นะคะ มันจะเกิด death cross death cross สามารถบอกอะไรเราได้บ้าง เดี๋ยวเราจะดูสถิติย้อนหลังกันนะคะอ่ะ กลับมา original ทางตรงกันข้ามมีอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้จักชื่อว่า golden cross นะคะ คือจุดทองคำมันคือตรงกันข้ามก็คือเส้น EMA 200 ชี้ลงฟึบ เส้น EMA 50 ชี้ขึ้นฟึบ เป็นการบอกการว่านี่มันคือตลาดทองชัดๆ คือตลาดขาขึ้นนะคะ เรามาดูกันว่าในอดีตมันเป็น bull มันเป็นตลาดกระทิงกับตลาดหมีตอนไหนบ้างนะคะ ตามข้อสังเกตให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ก็คืออันนี้เรามันสุดที่ 2017 นะคะ เราก็เลื่อนไปฟึบทุกคนจะเห็นว่าเส้น 50 มันวิ่งเร็วมากนะคะ 200 มันตามอยู่ สุดแค่นี้ 17 นะคะ 200 อยู่นี่นะคะ อ่ะ เรามาดูขออนุญาตซูมนิดนึง จุด point จุดที่ 1 นะคะ ตามทฤษฎีคือ EMA 200 ตัดขึ้น EMA 50 ตัดลง หาติด A 2ขึ้นตัดขึ้น ตรงนี้เลยค่ะ ตัดขึ้น 50 ตัดลง Death Cross ยังไง ทุกคนดู มันแค่นี้เองใช่ไหมคะ มันเป็น Death Cross ที่ทำให้ตลาดขาลงหลอกนะคะ แล้วมันมีจริงๆ แล้วทุกคนดูตรงนี้จุดที่ 1 อันนี้ตัดลงสี50 ตัดขึ้น บอกความเป็น golden เขาบอกว่ามันคือตลาดขาขึ้น แต่มันขึ้นแค่แป๊บเดียวเองทุกคน จากตรงนี้มาถึงจุดนี้นะคะ มันขึ้นแค่แป๊บเดียวนะคะ เป็นขาขึ้นที่หลอกเหมือนกันอ่าฮะ ขาขึ้นที่หลอกนะคะ ต่อไป เราเจออีก เราเจอ Death Cross อันต่อไปนะคะ ก็คือจุดเมื่อประมาณวันที่ 22 23 พฤษภานะคะ จุดที่ 1 เราเจอ Death Cross ข้อสังเกตข้อที่ 2 ตอนที่เราเจอ Death Cross ครั้งที่แล้ว เราเจอ Death Cross ครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ กราฟมันอยู่ใต้เส้น 200 แต่พอไปสักพักหนึ่งมันอยู่บนเส้น 200 นั่นหมายความว่ามันยังไม่ได้เกิดตลาดหมีอย่างแท้จริงนะคะ อันนี้คือจุดที่ 1 อันนี้เราเจอเส้น EMA 200 แล้วเราเจอตัดกัน เราเจอ Death Cross ใช่ไหมคะ แล้วทุกคนดูว่าเส้นกราฟทั้งหมดมันอยู่ใต้ EMA 200 นั่นมันเกิดสภาวะที่เขาเรียกว่าตลาดหมีอย่างแท้จริง ฉะนั้นมี 2 ข้อเท่านั้นนะคะ 2 ข้อเท่านั้นที่เอิ้นสังเกตมาตั้งแต่ปี 2018 นะคะ ก็คือ 1. เราเจอ Death Cross 2. กราฟอยู่ใต้เส้น 200 ถึงจะเป็นตลาดหมีอย่างแท้จริง ทุกคนดูตลาดหมีใช้เวลาฟื้นฟูนานนะคะ พอมาถึงจุดนี้เนี่ยเห็นไหมใช้เวลานานมากนะคะ หลายเดือน แล้วก็มันก็ขึ้นมานิดเดียว แล้วมันก็ตกยาวไปเลยค่ะทุกคน ยาว ยังไม่มีการเจอ ยังไม่มีการเจอไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเรามาเจอว่ามันขึ้นไปแล้ว แต่เมื่อเรามีประสบการณ์จากก้อนนี้แล้วใช่ไหมคะเรามีประสบการณ์จากก้อนนี้แล้ว เรายังไว้ใจมันไม่ได้นะคะ เรายังไว้ใจมันไม่ได้ เรามาเจอประสบการณ์อีกรอบ เราไว้ใจมันไม่ได้ จนกระทั่งอะไรคะ จนกระทั่งเราเจอจุด Golden Cross ตรงนี้ จากนี่กว่าเราจะเจอจุด Golden Cross กว่าเราจะเจอจุด Death Cross อย่าลืมนะคะ ถ้าเราเจอจุด Death Cross ตลาดมันตกมาสักพัก ถ้าเราเจอจุด Golden Cross ตลาดมันสูงขึ้นมาสักพักแล้วนะคะ สิ่งที่เอิ้นพูดไม่เหมาะสำหรับนักเก็งกำไรระยะสั้นอย่างแรงนะคะอ่ะ เรามั่นใจได้ว่าเราเจอ Golden Cross กราฟอยู่เหนือเส้น 200 ตลาดขาขึ้นแน่นอน แล้วมันก็ขึ้น มีสวิงบ้างนะคะ คริปโต จนกระทั่งมันตกลงมาอีกอยู่ใต้เส้น 200 ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นตลาดหมีนะคะ จนกระทั่งเราจะเจอ Death Cross เราเจอ Death Cross ที่ไหน เราเจอ Death Cross ที่นี่ค่ะทุกคนอยู่นี่ นี่นะคะ นี่คือตลาดเข้าสู่ตลาดหมีอีกรอบหนึ่งนะคะ แสดงว่าตรงเนี้ย จากตรงนี้ที่มันตกลงมาเมื่อวันที่ 25 เดือน 9 นะคะ กันยา จนถึงตอนเนี้ย 2 เดือนเองค่ะ จากตรงเนี้ยจนถึงตอนนี้ 2 เดือน มันตกด้วยนัยยะสำคัญบางอย่างนะคะ อ่ะฮะ คราวนี้ตัวนี้เป็นตัวบอกการตกอย่างแท้จริง ทุกคนดูมันตกแค่ 3 เดือน อ่ะ ตกอีก เราเจอ Death Cross แล้ว ตก แต่ใช้เวลาแค่ประมาณ 2 เดือนจาก Death Cross นั้นนะคะ 2 เดือน แล้วเราก็เจอ Golden Cross ตรงนี้ อ่ะ เราเจอ Golden Cross แล้วเขาบอกว่ามันคือตลาดขาขึ้น มันก็ขึ้นได้แค่แป๊บเดียวนะคะ แค่ประมาณ 2-3 เดือน ช่วงที่เอิ้นพูดมาระยะสั้น 2-3 เดือนเนี่ย เอิ้นไม่ได้เรียกมันว่าตลาดหมีหรือตลาดกระทิงนะคะ มันคือแบบอ่ะหมีระยะสั้น กระทิงระยะสั้นเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเรามองระยะยาวอ่ะ มันเกิดตลาดหมีตั้งแต่ปี 2018 นะ เราเกิดตลาดหมีแค่ครั้งเดียวเองนะคะ อ่ะ อันนี้เจออีกแล้วค่ะ ก็ระยะสั้นเหมือนกันนะคะ ประมาณตั้งแต่มีนา 2020 จนถึงพฤษภานะคะ 2 เดือน ประมาณ 2 เดือนนะคะ มันก็ตกขึ้นมา 2 เดือน ก็ยังเป็นการไซด์เวย์หรือปรับฐานอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็อยู่ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็มาตัดกันอีกนี้เป็น golden นะคะ พอ golden เสร็จปุ๊บเรามาดูว่ากราฟทั้งหมดมันอยู่เหนือ 200 อีก ใช้เวลานานมากนะคะ ตั้งแต่โคโรนาไวรัสเริ่มต้นจนถึงตอนนี้ สิ่งที่เอิ้นกำลังพูดอยู่ตั้งแต่วันที่5 เอ้ย ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาที่ผ่านมานะคะ ที่ทุกคนตกใจกัน ความจริงเราตกใจตั้งแต่เมษาใช่ไหมคะ ที่ทุกคนตกใจกันเพราะอะไร ถ้าเราดูย้อนหลังอะ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน มันเป็นแค่ระยะสั้นนะคะ แล้วมันมีแบบนั้นจริงๆ เพราะอะไรตอนนี้เรายังอยู่ในตลาดกระทิงอยู่ เพราะว่า 1 เรายังไม่เจอ Death Cross นะคะ เรายังไม่เจอ Death Cross เราจะเจอ Death Cross ตามที่ต้นคลิปเอิ้นบอกไว้ก็คือเมื่อประมาณวันที่ 19 ใช่ไหมคะ อันที่ 2 เราเจอ Death Cross เสร็จปุ๊บ เราเจอว่ากราฟมันอยู่ใต้เส้น 200 ถ้าเราเจอ 2 อันนี้นะคะ เราเข้าสู่ตลาดหมีแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้เรายังอยู่ในตลาดกระทิงที่มีการตกอย่างมีนัยยะนะคะ มีการตกหรืออาจจะเป็นปรับฐาน อือฮึแล้วก็เอิ้นเสริมให้อีกนิดนึงนะคะสำหรับ คนที่เทรดระยะสั้นใช่ไหมคะ เอิ้นไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าGolden Cross หรือว่า Death Cross หรือว่าตลาดหมีตลาดกระทิงเนี่ย เป็นแค่การเป็น indicator ชนิดหนึ่งดีกว่า ในการวิเคราะห์นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะมองภาพระยะยาว เพราะเวลามันจะตกจริงๆ มันก็อยู่ตกเป็นปีนะคะ เวลาขึ้นมันก็ขึ้นเป็นปีนะคะ แล้วก็อยากแนะนำอีกสำหรับมือใหม่นะคะ ให้ศึกษาหลักการของ indicator เครื่องมือหลายๆหลายตัวนะคะ ความหมายของมัน มันใช้ยังไง โบใช้ยังไง trig ใช้ยังไงนะคะ Volume บอกอะไรเรา แล้วก็ MACD บอกอะไรเรานะคะ RSI บอกอะไรเรานะคะ เราต้องดูหลาย ๆ ตัวเปรียบเทียบกันนะคะ แล้วก็แท่งเทียนบอกอะไรเรา ฉะนั้นการที่เราอ่านข่าวก็ดีนะคะ เวลาเราเข้าสู่นักลงทุนอย่างเงี้ย อ่านข่าวตามข่าวดีนะคะ แต่กราฟ ไม่เคยบอก ไม่เคยโกหกเรานะคะ กราฟสถิตินะคะ ไม่เคยโกหกเราว่ามันจะไปในทิศทางไหน แต่ว่ามันเป็นเพียงแค่การทำนายนะคะ มันอาจจะทำนายผิด หรืออาจจะทำนายถูกนะคะ เนื่องจากเรา อาจจะต้องได้รับการฝึกฝนเยอะๆ เอิ้นอาจจะผิดก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยว ขอจบไว้แค่นี้สำหรับตลาดกระทิงและก็ตลาดหมีนะคะ เพราะว่าเอิ้นยังเชื่อมั่นว่าเรายังอยู่ในตลาดกระทิงอยู่ สวัสดีค่ะ